มาแล้วนะครับกับตู้กาชาครึ่งหลังของเวอร์ชัน5.3 และที่พิเศษกว่าครั้งไหนๆเลยคือตู้กาชา Chronicled หรือชื่อไทย ตู้กาชาการอธิษฐานรวมปรารถนา ตู้กาชาที่นานๆจะมาทีนึง ลงทุนเปิดตู้นี้จะคุ้มแค่ไหน ใครกำลังตัดสินใจว่าจะเปิดตัวละคร หรือว่าอาวุธในตู้นี้ดีไหมมือใหม่ที่เพิ่งมาเล่นจะเปิดดีหรือเปล่า ติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ
お前も新しい服に着替えたのか？おっと、それなら同志のこの私のセンスを褒めてくれないと。
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลยครับ Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ มี 2 โปรโมชั่นด้วยกัน โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ID Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวันทางร้านก็มีบริการนะครับ และโปรโมชั่นที่ 2 เติมแบบ UID ราคาจะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอน คุณผู้ชมคนไหนสนใจสามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจหรือเติมด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ Overtopup ได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิปอธิบายตัวนี้อย่างคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาเริ่มเล่น ตู้กาชา Chronicled นี้เป็นตู้กาชาที่ทางเกมปล่อยมาแล้วรวมครั้งนี้ทั้งหมด 2 ครั้ง ก่อนหน้านี้จะเป็นตู้กาชา Chronicled ของเมืองมอสแตดตัวละครที่มีให้เปิดก็จะมีตามนี้ จะบอกว่าเป็นตู้กาชาประจำเมืองได้ไหม อันนี้ก็ไม่เชิงนะครับเพราะไม่ได้ให้เราเปิดตัวละครทั้งหมด แต่เลือกตัวละครบางตัวมาให้เราเปิดแทน อันนี้ทางเราไม่แน่ใจว่าเกณฑ์ในการเลือกใส่ตัวละครเข้ามาคืออะไรนะครับแต่เดาว่าน่าจะเป็นเรื่องของยอดขายหรือเปล่า เพราะในบางตัวละครยอดขายดีมากๆการเอามาลงตู้นี้ก็ดูไม่คุ้มสู้ขายแยกไปเลยคงจะดีกว่าอะไรแบบนั้น ตู้กาชา Chronicled จะมีเวลาทั้งหมด 20 วันเหมือนกับตู้กาชา Rate Up นะครับ แต่สิ่งที่ต่างกันคือตู้กาชา Chronicled จะไม่นับ roll สะสมรวมกัน ฟังให้ดีไม่นับ roll สะสมรวมกันแม้ว่าจะใช้เม็ดสุ่มเดียวกันก็ตาม ฉะนั้นถ้าคุณเปิดตู้ Rate Up ตัวละครหรืออาวุธเท่าไหร่ ตู้กาชา Chronicled จะนับหนึ่งใหม่ทั้งหมดนะครับ และความพิเศษอีกอย่างคือ ในตอนแรกหากเราเปิดหน้าตู้กาชา Chronicled มา เราสามารถเลือกตัวละครหรืออาวุธที่ต้องการเปิดได้หนึ่งอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรืออาวุธเลือกได้แค่อย่างเดียวเท่านั้น เพียงแต่อันนี้ขึ้นคำเตือนโตๆเลยนะครับว่าการเลือกในครั้งแรกก่อนกดกาชาตู้นี้สำคัญที่สุดนั่นเพราะว่าตู้นี้จะมีสิ่งที่เรียกว่าค่าชะตา เหมือนกับตู้อาวุธในปัจจุบันนี้นะครับที่หากเราหลุดเรทอาวุธที่เลือกจะสะสมค่าชะตา1แต้ม และพอเปิดกาชาไปจนออกทอง จะใช้ค่าชะตาที่สะสมไว้1แต้มนี้การันตีออกทองอันที่เลือกแน่นอน แต่ก็วงเล็บไว้สำหรับตู้กาชา Chronicled นี้ หากเราเปลี่ยนตัวละครหรืออาวุธที่เลือกไว้กลางทางนะครับค่าชะตาที่สะสมไว้จะเสียไปทั้งหมดย้ำว่าเสียทั้งหมดเลยไงก็เลือกดีๆก่อนเริ่มเปิดกาชาตู้ Chronicled นี้นะครับแล้วก็ใครมีคำถามที่ว่า roll ในตู้นี้สะสมไปครั้งหน้าได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับหลังจากที่เวลาของตู้หมดลง ประวัติการสุ่มกาชา roll หรือว่าค่าชะตาจะถูกลบออกไปทั้งหมดนะครับเอาล่ะหลังจากรู้แล้วว่าตู้นี้มีการทำงานยังไง เรามาดูตัวละครและอาวุธที่น่าเปิดหามาใช้งานกันบ้างดีกว่านะครับเริ่มกันที่ตัวละคร5ดาวก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตู้นี้ก็จะมี Baizhu Shenhe Keqing กวนหยี่ Qiqi Tartaglia และ Xiao 2 ใน 7 เป็นตัวละครจากตู้ถาวรนะครับ นั่นคือ Keqing กับ Qiqi สำหรับ Keqing ปัจจุบันเข้ามาเล่นในโลกปกติ ฟาร์มไอเทม ตีบอสสำหรับใครที่เปิดได้มาก็ยังเล่นได้ส สบายๆนะครับ damage มีวิธีการเล่นสนุกแถมช่วยสำรวจโลกได้เป็นอย่างดีอีกด้วยจากการใช้งาน skill ธาตุที่จะช่วยให้ขึ้นที่สูงได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าต้องเอาไปเล่นใน Abyss หรือแบก ID ทางเรามองว่า Keqing ตอนนี้คุณต้องปั้นน้องหนักมากนะครับถึงจะใช้งานได้ดีหรือว่าเทียบเท่ากับตัวละคร5ดาวเก่งๆในเวอร์ชันปัจจุบันถ้าชอบตัวละครนี้ปั้นมาใช้เพราะความอวยอันนี้ได้นะครับแต่ถ้าลงทุนเปิดมาเล่นจริงจังทางเราขอไม่แนะนำแล้วกันเอาเพชรไปลงกับตัวละคร gen ใหม่ๆที่เก่งและใช้งานได้นานกว่าจะคุ้มค่ากว่านะครับต่อมา Qiqi ในแง่ของความแรงในการ heal ผมยกให้ Qiqi เลยครับน้อง heal ได้แรงแล้วก็เร็วมากๆแป๊บๆเลือดเต็มแล้วแต่ต้องไปโจมตีศัตรูเท่านั้นหากไม่โจมตีก็ไม่ได้ heal นะครับจากจุดนี้เลยทำให้น้องมีความน่าใช้น้อยลงถ้าไปเทียบกับตัวละครอื่นที่แค่ใช้ท่าไม่ตายก็จะ heal ได้เลยไม่ต้องมายืนตีเองอะไรแบบนี้ถามว่าเปิดได้มาปั้นใช้ดีไหมถ้าในช่วงแรกก็ได้ครับไว้เข้าช่วงกลางเกมหรือ late game ค่อยปั้นตัว heal ตัวอื่นที่น่าใช้กว่ามาแทนก็ได้ ถัดมาขอแนะนำ2ตัวละคร support แล้วกันนะครับ Baizhu กับ Shenhe Baizhu ตัวละครนี้ค่อนข้างดีเลยถ้าใครกำลังอยากได้ตัวโล่ธาตุไม้ที่มี heal ในตัวยิ่งชอบใน damage ธาตุไม้หรืออยากลองเล่นปฏิกิริยาที่เกี่ยวกับธาตุไม้ Baizhu คือหนึ่งในตัวละครที่ไม่มีไม่ได้เลยนะครับแปะไม้ก็ดี save เพื่อนร่วมทีมก็ได้เก่งมากๆตัวละครนี้แถมอยู่ใน tier S ซะด้วยแต่ถ้าใครฟังแล้วคิดว่าก็แค่ support นี่ใช้ตัวละครอื่นก็ได้ไม่ใช่หรอก็จะบอกว่าอย่างนั้นก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่า Baizhu สามารถเอามายืนแปะไม้ในทีม Hyperbloom ได้เป็นอย่างดีนะครับใช้คำว่าเป็นทั้งโล่ทั้ง heal และตัวละครที่แปะไม้ได้ในตัวเดียวแค่ซีศูนย์ก็คุ้มแล้วนะครับตัวละครนี้ ต่อมา Shenhe ตัวละครนี้จะออกไปแนว support เฉพาะทางประมาณหนึ่งนะครับนั่นก็เพราะว่า Shenhe นั้นคือตัวละครที่ช่วย buff damage ธาตุน้ำแข็งพร้อมกับลดต้านทานธาตุน้ำแข็งและกายภาพของศัตรูแถมยังช่วย buff damage การโจมตีปกติชาร์จโจมตีพุ่งโจมตีลงจากอากาศหรือ buff damage skill ธาตุและธาตุไม่ตายจากวิธีการใช้งาน skill ธาตุของเจ้าตัวคือเป็นตัวละครที่ค่อนข้างครบประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็เหมาะจะไปเล่นคู่กับ DPS ธาตุน้ำแข็งมากๆไม่ว่าจะเป็นอายากะไลชลี่กวานอีหรือว่าตัว DPS ธาตุน้ำแข็งตัวอื่นได้หมดเลยใคร main damage ท่านี้เปิดมาใช้ยังไงก็คุ้มนะครับและเพิ่มเติมให้เผื่อใครเลือกที่จะเปิด Shenhe การปลดกลุ่มดาวหนึ่งก็ช่วยให้ใช้ skill ธาตุเพิ่มได้1ครั้งซึ่งก็ช่วยให้เราสามารถปั่นพลังงานธาตุได้ไวยิ่งขึ้นนั่นเองปิดท้ายด้วย 3 ตัวละคร DPS กวานอี Tartaglia และ Xiao สำหรับตัวของกวานอีเมื่อก่อนเก่งยังไงตอนนี้ก็ยังเก่งอยู่นะครับเป็น DPS ที่เน้นการชาร์จยิงทำ damage น้ำแข็งเมื่อก่อนอาจจะมีเรื่องการชาร์จยิงแล้วเดินสะดุดบ้างแต่ว่าตอนนี้ทางเกมก็แก้ไปนานมากแล้วนะครับสามารถยืนชาร์จยิงแล้วก็เดินได้แบบชิวๆเลยรวมถึงถ้าใครมีตัวโล่ดีๆอยู่แล้วกวานอีก็จะเล่นได้สบายขึ้นมากๆนะครับใครที่อยากให้ DPS ธาตุน้ำแข็งที่ทำ damage ได้หลักแสนแนะนำกวานอีเลยครับแถมนอกจากเอากวานอีมายืนชาร์จยิงแล้วเรายังสามารถปรับกวานอีไปเล่นเป็น sub DPS damage น้ำแข็งนอกสนามได้อีกด้วยนะครับเปิดมาเล่นตัวละครดียังไงก็คุ้ม ต่อมา Tartaglia DPS ธาตุน้ำที่มีการออกแบบ skill ที่เท่มากๆ อย่างดาบคู่ ตรงส่วนนี้ทางเราคิดว่ามันขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละคนแล้วนะครับ เพราะว่าสำหรับตัวละครนี้การฝึกเล่นจนชำนาญถ้าแค่ C0 เนี่ย คนเล่นอาจจะรู้สึกสนุก rotation ได้ทันอะไรแบบนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นความพอใจส่วนบุคคลนะครับ แต่ว่าในอีกมุมนึงถ้าแค่ C0 Tartaglia จะเป็นปัญหาเรื่องการ cooldown ของ skill ธาตุที่หากพลาดแค่นิดเดียว damage ที่ทำได้ก็จะหายไปเยอะเลยนะครับ เพราะว่าจุดเด่นของเจ้าตัวคือ ใช้งาน skill ธาตุแล้วโจมตีทำ damage หรือว่าใช้ท่าไม้ตาย ซึ่งถ้าใครไม่ชำนาญจริงเล่นตัวละครนี้ค่อนข้างยากนะครับ นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครในเกมเลยก็ว่าได้ที่มีวิธีการเล่นที่ค่อนข้างยากจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบตัวละครนี้จริงๆนะครับเราอยากแก้ปัญหาในเรื่องของ cooldown ตรงนี้ การปลดกลุ่มดาว 1 หรือกลุ่มดาว 6 ก็ช่วยแก้ปัญหาเรื่อง cooldown skill ธาตุได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าให้ทางเราแนะนำจริงๆเนี่ยปัจจุบันเกมมีตัว DPS ธาตุน้ำที่เก่งมากๆอีกตัวอยู่แล้วนะครับอย่างเนวิเลตถ้าอยากได้ DPS ธาตุน้ำจริงๆไว้รอเนวิเลต rerun จะดีและคุ้มกว่าในระยะยาวนะครับ สุดท้าย Xiao DPS ธาตุลมที่จุดเด่นคือการโจมตีที่รวดเร็ว ปัญหาเดียวของ Xiao เลยคือ motion sick นะครับที่ทำให้เราเวียนหัวจากการเคลื่อนที่เร็วของตัวละครใครมีปัญหานี้ไม่ต้องเปิดตัวละครนี้มาเล่นนะครับเพราะว่ายิ่งฝืนใช้มันคงไม่ดีในระยะยาวนั่นเองแนะนำให้มองหา DPS ธาตุลมตัวอื่นมากกว่านะครับแต่ถ้าใครไม่มีปัญหาในเรื่องนี้ ปัจจุบันตัวละครอย่างเชสกาก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าหามาใช้งานมากกว่า แต่ถ้าพูดถึงแค่ DPS ธาตุลมเพียวๆยังไง Xiao ก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ทางเราแนะนำให้เปิดหามาใช้งานนะครับ เพราะว่า Xiao นั้นเป็น DPS damage ธาตุลมที่เก่งมากๆอีกตัวภายในเกมนี้เลย เปิดตัวละครนี้มาเล่นยังถือว่าคุ้มอยู่นะครับ และสำหรับอาวุธ 5 ดาวจากทั้งหมด 9 ชิ้น ทางช่องของเราขอให้นำเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ 1 คือดาบ Primordial Jade Cutter พอได้ทั้งออฟรองที่เป็นอัตราคีและมีเอฟเฟกต์เพิ่มพลังชีวิตพร้อมกับ buff พลังโจมตีหอก Calamity Queller ที่ได้พลังโจมตีที่สูง แถมเอฟเฟกต์ยังได้รับโบนัส damage ธาตุทั้งหมดอีกด้วยหอก Primordial Jade Wing Spear ได้ออฟรองเป็นอัตราคีและเมื่อโจมตีถูกศัตรูจะได้ buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ธนู Polar Star ได้ออฟรองเป็นอัตราคีและมีเอฟเฟกต์ช่วยให้ skill ธาตุและท่าไม้ตายทำ damage แรงขึ้น ปิดท้ายด้วยธนูเอมอสที่ช่วยเพิ่ม damage การโจมตีปกติและชาร์จโจมตี ส่วนที่เหลือเนี่ยทางเรามองว่ามันไม่ค่อยน่าใช้งานเท่าไหร่นะครับ เพราะเนื่องจากมีอาวุธอื่นที่น่าใช้งานมากกว่า ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวตู้กาชา Chronicled ในครั้งนี้ ทางช่องของเราขอให้คะแนนความนับเปิดอยู่ที่ประมาณสัก 6.5 เต็ม 10 ละกันนะครับ เนื่องจากตัวละครก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะมีอายุแล้วประมาณนึง แม้ว่าในบางตัวละครเนี่ยจะไม่ได้เข้าตู้กาชานานกว่า 300 วันก็ตามทีนะครับ แต่หลายทุกคนปัจจุบันนี้มันมีตัวละคร gen ใหม่ๆ ที่น่าเล่น แล้วก็ทำ damage ได้แรงช่วยผ่านคอนเทนต์ end game ได้หลายตัวเลยนะครับ รอบนี้ก็เลยออกมาประมาณนี้เองหวังว่าจะช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจในการเปิดได้ไม่มากก็น้อยนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วทุกคนเลยครับ เปิดตัวละครไหนในตู้กาชา Chronicled รอบนี้ เปิดได้ตัวละครไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ และก่อนจากกันไปขอฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับ กับ Over Top Up ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ทางร้านมีบริการเติมเงินหลายเกมเลยนะครับใครที่สนใจทักไปสอบถามมาที่เพจของร้านเลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิปสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
重悪招
スイチーミめよ、契約を果たせ。そんなはず。響け、楽のね。
全力攻撃だ。くらえ。
さあ、働きなさい。口封じは任せ。
聞け、太陽の方向を。また失うなんて。